สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งเราจะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ทางช่อง film20 ของเราที่นี่แหละครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องที่น่ารักที่โดเนทมาสนับสนุนรายการของเรากันก่อนเลยครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณธนวัฒน์ครับโดเนทมา ยี่สิบห้า บาท คุณสุวิมล ยี่สิบ บาท คุณนพดล ยี่สิบห้า บาท คุณนพรัตน์ สี่สิบ บาท คุณพิพัฒน์ ยี่สิบ บาท คุณเลิกดี ยี่สิบสอง บาท คุณวัชรเดช หนึ่งร้อย บาท และคุณสิริ ห้าสิบ บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่น้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับและสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ในบ้านเราครับกับภาพยนตร์เรื่อง Baghead ผีสิงผี ภาพยนตร์แนวฮอเรอร์สุดสยองกับเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่สามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายของมันได้ตามใจชอบโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราสัปดาห์นี้นะครับแต่ในอเมริกาฉายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างแล้วก็ทำรายได้ไปเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญเท่านั้นครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายใหม่ในบ้านเราครับกับภาพยนตร์เรื่อง The Gold Finger โคตรพยัคฆ์ชนคนมือทอง ภาพยนตร์แนวแอคชั่นจากฮ่องกง ซึ่งเป็นการโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งของหลิวเตอร์หัวและเหลียงเฉาเหวยสองนักแสดงซุปเปอร์สตาร์จากเอเชีย โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราสัปดาห์นี้นะครับแต่ที่ฮ่องกงฉายมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมแล้วครับเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป สี่สิบสี่จุดแปด ล้านเหรียญปัจจุบันเพิ่งทำรายได้ไปเพียงแค่ ห้าจุดเจ็ด ล้านเหรียญครับก็ถือว่ารายได้ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายใหม่ในบ้านเราครับกับ Mobile Suit Gundam Seed Freedom ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแอคชั่นดราม่าจากประเทศญี่ปุ่นครับกับเรื่องราวของการต่อสู้เพื่อเอกราช โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในญี่ปุ่นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมแล้วนะครับปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างและก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบสามจุดสอง ล้านเหรียญครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทจากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม วี ไอ ยู Premium ให้อีกหนึ่งเดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา แอท แคท โฟร์ เค กันนะครับ ข้ามไปดูภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ทางฝั่งอเมริกากันบ้างครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Lisa Frankenstein ภาพยนตร์แนว horror comedy ผลงานจากค่าย Universal Picture เรื่องราวของเด็กสาวชาวเยอรมันที่ถูกเข้าใจผิดว่าทำให้ศพฟื้นคืนชีพได้ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไป สิบสาม ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามจุดแปด ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะใช้ทุนสร้างไปไม่เยอะนะครับ แต่ว่ารายได้เปิดตัวก็ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Argylle ยอดสายลับ ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Universal Picture ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของเฮนรี่คาวิล โดย Argylle เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไป สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกสิบจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ โห เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างเยอะครับ จะต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ ห้าร้อย ล้านเหรียญนู่นครับถึงจะคุ้มทุนซึ่งดูแล้วตอนนี้ก็สถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับ มาดูภาพยนตร์ทางฝั่งบอลิวูดกันบ้างครับกับ Fighter ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller กับเรื่องราวภารกิจเสี่ยงตายของกองทัพอากาศอินเดีย เรื่องนี้เข้าฉายในอินเดียไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมครับ ใช้ทุนสร้างไป สี่สิบสอง ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบหกจุดสี่ ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันครับ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์เข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง สิบเอ็ด สาขาครับกับ Poor Things ภาพยนตร์แนวดราม่าเรท อาร์ ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของเอมมาสโตนกับเรื่องราวการใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยงของผู้หญิงที่เพิ่งฟื้นจากความตาย โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคมครับ ใช้ทุนสร้างไป สามสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ อ่า นี่ครับ กระแสจากออสการ์ได้ผลจริงๆครับ จากหนังที่ตอนแรกทำท่าจะเจ๊งฮะ ตอนนี้กลายเป็นว่า Poor Things ได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และล่าสุดก็มีกำหนดเข้าฉายในไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องนี้จะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับ ส่วนเรื่องนี้จะเข้าฉายในบ้านเราวันวาเลนไทน์นี้นะครับกับ Mean Girls ภาพยนตร์แนว musical comedy ที่รีเมคขึ้นจากต้นฉบับในปี สองพันสี่ ครับ โดย Mean Girls เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมแล้วนะครับ ใช้ทุนสร้างไป สามสิบหก ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ได้กำไรหายห่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับกับ The Beekeeper นรกเรียกพ่อ ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของเจสันสเตแฮมกับภารกิจสุดระห่ำล่าล้างแค้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดย The Beekeeper เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม ใช้ทุนสร้างไป สามสิบสี่ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเก้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้ได้กำไรหายห่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่เสียชื่อของเจสันสเตแฮมเลยครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Night Swim ค่ำคืนอย่าแหวกว่าย เรื่องนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยประกาศว่าจะเข้าฉายบ้านเราเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีการถอดออกจากโปรแกรมฉายครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นการเลื่อนวันฉายหรือว่าอาจจะ cancel ไปเลยหรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูครับ ซึ่ง Night Swim เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคมแล้วนะครับใช้ทุนสร้างไป สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบหกจุดหก ล้านเหรียญ เรื่องนี้จริงๆก็ได้กำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมารอติดตามกันอีกทีครับว่าในบ้านเราจะได้ฉายในโรงภาพยนตร์หรือเปล่าครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Color Purple เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยมีกำหนดฉายในบ้านเราช่วงเดือนมีนาคมครับ แต่ล่าสุดเท่าที่เช็คเนี่ยไม่มีโปรแกรมฉายในบ้านเราแล้วนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปีที่แล้วแล้วครับ ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกสิบห้าจุดเก้า ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ก็เข้าฉายมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ รายได้ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางที่จะคุ้มทุนเลยครับ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆครับที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะขาดทุนครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Migration ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวคอมเมดี้จากค่าย Illumination และ Universal Pictures เรื่องราวการผจญภัยของครอบครัวเป็ดสุดหรรษา โดย Migration เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมแล้วครับ ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้กำไรหายห่วงไปแล้วแถมยังเก็บรายได้เพิ่มได้อีกเรื่อยๆครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกับ Anyone But You เกลียดนักรักซะเลย ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรท อาร์ จากค่าย Columbia Pictures เรื่องราวความรักและความวุ่นวายของสาวแซ่บและหนุ่มกล้ามแน่น โดย Anyone But You เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมแล้วครับ ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดหนึ่ง ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ก็ได้กำไรไปแล้วแถมสัปดาห์ล่าสุดยังทำรายได้เพิ่มมาได้มากถึง ยี่สิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียวครับ เรื่องนี้ก็ยังคงเก็บรายได้เพิ่มได้อยู่ครับกับ Wonka ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีผจญภัยจากค่าย Warner Brothers ที่สร้างขึ้นจากนวนิยายสุดฮิต เรื่องราวของชาลีและโรงงานช็อกโกแลต โดย Wonka เข้าฉายในอเมริกาไปตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้ ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันสามารถไต่อันดับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของอันดับหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบสาม ได้แล้วนะครับ เรียกว่าเป็นการชุบชีวิตตัวละครจากนิยายตัวนี้ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแหละครับ ส่วนนี้ก็ยังคงเก็บรายได้เพิ่มได้อีกนิดหน่อยนะครับกับ Godzilla Minus One หนัง Godzilla เวอร์ชันญี่ปุ่นครับที่งานดีจนมีชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขา Best Visual Effect ในปีล่าสุด โดย Godzilla Minus One เข้าฉายในญี่ปุ่นมาตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายนครับใช้ทุนสร้างไป สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกจุดสาม ล้านเหรียญ ก็สัปดาห์ล่าสุดยังเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ หนึ่ง ล้านเหรียญครับ มาลุ้นเรื่องนี้กันต่อครับกับ Aquaman and the Lost Kingdom อาณาจักรสาบสูญ หนังเดี่ยว Aquaman ภาคที่ สอง ครับ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่องสุดท้ายของจักรวาล DC อี ยู ครับ โดย Aquaman and the Lost Kingdom เข้าฉายในอเมริกาไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับ ใช้ทุนสร้างไป สองร้อยห้าถึงสองร้อยสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบ ล้านเหรียญอ่าในสัปดาห์นี้ถ้าเราคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งนะครับก็ถือได้ว่า Aquaman ในภาคนี้อยู่ในจุดที่คุ้มทุนเรียบร้อยแล้วครับ แต่มันก็อาจจะเป็นการคุ้มทุนแบบคาบลูกคาบดอกฮะ พูดกันตรงๆก็คืออาจจะพูดว่าคุ้มทุนได้ไม่เต็มปากสักเท่าไหร่ครับ แต่มันก็ยังดีฮะ ก็ถือว่ายังดีฮะ จากหนังที่ทำท่าเหมือนจะไม่รอดกับจักรวาลหนังที่ใครๆก็รู้ว่ามันจะโละแล้วครับ ยังอุตส่าห์ฮึดทำรายได้มาถึงขนาดนี้ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ เริ่มจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับกับเหมรย ภาพยนตร์แนว horror ผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของเอกชัยศรีวิชัย กับเรื่องราวความสยองขวัญของอาถรรพ์มโนรา โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ ห้าสิบห้า ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องหม่อม ภาพยนตร์แนว horror เล่าเรื่องราวของกลุ่มนักศึกษาสอบตก ที่จะต้องไปทำโปรเจกต์พิเศษในบ้านสุดสยอง โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ ห้าล้านห้าแสนบาท ปิดท้ายกับภาพยนตร์เรื่องปิดเมืองล่า Pattaya Heat ภาพยนตร์แนวแอคชั่นกับเรื่องราวการทำภารกิจขนส่งและปกป้องทองคำจากกรุงเทพไปพัทยา โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ สาม ล้านบาท เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง